สวัสดีครับ คุณแม่ ครับ คุณแม่ชื่อหยังน้อครับ
แม่จันมีดวงไส้
แม่จันมีดวงไส้บ้านเลขที่บ้านหยังแม่
บ้านเลขที่86
86หมู่
หมู่3
หมู่3บ้าน
บ้านนาค่ำ
บ้านนาคำ
ตำบลคึม
อำเภอเมืองเนาะ
แมน
จังหวัดอำนาจเจริญครับ คุณแม่หยังก่อฮึ
แม่จันมีดวงไส้
แม่จันมีคุณแม่จันมี มีอาการจั่งใดน้อจั่งได้มากินสมุนไพรพญาทิพย์
ปวดเข่าปวดนี่
โอ้เป็นจั่งใดแม่หลังจากกินแล้ว
กินแล้วมันก็ดีขึ้นค่ะนี่อยู่
บ่ โอ
ยังว่ากินติดต่ออีก
้ กินติดต่อเนาะเป็นกินกล่องที่เท่าใดแม่นี่
นี่แล้ว
กล่องที่สี่แล้วเนาะ กินเบิดแล้วสองกล่อง
แม่น
แต่ก่อนนี่อาการปวดเข่ามันเป็นแนวใดแม่มันอั่นบ่มึนชาหรือเป็นจั่งใด
บ่มึนบ่หยังเลย
โอ
มัน้นั่นเป็นปวดเป็นไอ้เป็นอันนี้ซื่อๆปวดอยู่เข่านี่
อ๋อแล้วปวดเข่ามีหยังอีกบ่แม่ละในร่างกายเราเกี่ยวกับอาการป่วย
บ่
ก็มีแต่ปวด
มีแต่ปวดเข่า
เข่าเท่านี้เนาะ โอ้ นะครับได้กินพญาทิพย์มาก็ถือว่าไคแหน่เนาะแม่เนาะ
ไข้อยู่ดีขึ้น
โอ้ไข้ดีขึ้นติ นะครับเอา เทคนี่ลองเบิ่งครับนะครับขอบคุณคุณแม่ที่ นะครับถือว่า ให้ โอกาสนะครับบ่าวป๋องแป๋งได้มาถ่ายวิดีโอ นะครับเพื่อเป็นวิทยาทานนะครับขอบคุณหลายๆครับคุณแม่สวัสดีครับ